สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท MYRO Gaming นะครับวันนี้นะครับนัทก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับคอนเทนต์ที่น่าฟาร์มและคอนเทนต์ที่ควรหลีกเลี่ยงใน ศูนย์จุดศูนย์สอง จี นั่นเองนะครับหรือว่า patch ที่เรียกได้ว่าเพิ่ม drop ไม่ว่าจะเป็นหีบ monster หรือแม้แต่ end game content นั่นเองนะครับสำหรับ patch นี้นะครับถึงแม้ว่าจะมีการเพิ่ม loot drop ไปเยอะพอสมควรนะครับแต่ก็ยังมีหลายคอนเทนต์นะครับที่เรียกได้ว่ายังทำงานไม่ได้ตามที่ patch note นะครับได้พูดไว้นั่นเองนะครับหรือว่าทางทีมงานหรือว่าทาง dev ก็บอกว่าคุณอาจจะแค่โชคร้ายนั่นเองนะครับต่อให้เพื่อนๆ juice แบบแล้วหรือว่าต่อให้ monster เนี่ยมันมี mod เยอะขนาดไหนแต่ถ้าสมมติไอเทมมันไม่ drop เพื่อนๆก็แค่โชคร้ายแล้วทางทีมงานก็เหมือนกับแก้ไขนู่นนี่นั่นแต่เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าคอนเทนต์ไหนที่มันเพียงพอแล้วกับคอนเทนต์ไหนที่มันยังไม่เพียงพอนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดยนะครับไข่กูมิ่งนั่นเองนะครับไข่กูมิ่งนะครับจะมีโปรโมชั่นนะครับวันที่ห้าวันที่หกนี้นะครับเหลืออยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับรายละเอียดโปรโมชั่นต่างๆและมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะอยู่ในช่วงท้ายคลิปนะครับอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวเราไปดูคอนเทนต์ที่น่าฟาร์มในคอนเทนต์ ศูนย์จุดสองศูนย์ จี กันดีกว่านะครับโดยนัดจะไล่ไปคอนเทนต์น่าฟาร์มแล้วก็คอนเทนต์ที่เพื่อนๆควรเลี่ยงนั่นเองนะครับส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับมีเหมือนกับรายละเอียดเหมือนกับการฟาร์มอย่างอื่นนะครับแนวทางการฟาร์มเพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับอันนี้เป็นคอนเทนต์ที่นัดได้เหมือนกับประสบมาเองก็คือได้ลองฟาร์มเองประมาณสิบกว่า ยี่สิบ กว่าชั่วโมงที่ผ่านมานะครับรวมไปถึงได้ไปดูเหมือนกับรีวิวต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Reddit นั่นเองนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับณตอนนี้นะครับอันดับหนึ่งในใจของนัทและก็นัทคิดว่าเป็นคอนเทนต์ที่ทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงง่ายไม่จำเป็นที่จะต้องมีของแบบเวอร์วังอะไรมากมายต้องยกให้ Expedition เลยนะครับสำหรับ Expedition นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะฟาร์มได้ทั้งใน map ฟาร์มได้ทั้งในตอนที่เพื่อนๆได้ logbook นั่นเองนะครับเพราะว่าอัตราการ drop ของ Expedition เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Currency แล้วก็ Coinage หรือแม้แต่กระทั่ง Remnant Mode ที่มันน่าจะเพิ่มกลายเป็นว่าที่ผ่านมามันบั๊กนั่นเองนะครับโดยเฉพาะนะครับการฆ่ามอนที่มันมี Remnant หรือว่าเป็น Rare Monster ใน Expedition นะครับ drop ของเยอะมากๆนะครับเรียกได้ว่าถ้าเพื่อนๆ juice map ดีๆนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะได้ Divine ขั้นต่ำเนี่ยหนึ่ง Divine จากหนึ่งกองเลยนั่นเองนะครับยังไม่รวมการเปิดกล่องอ่า excavation rare หรือว่ากล่อง expedition rare ใน map ปกตินะไม่ใช่ว่าใน Pinnacle นะครับ เพื่อนๆยังมีโอกาสได้ Divine แล้วก็ได้ของแบบเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าการที่เพื่อนๆทำ map expedition เนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มแบบคุ้มสุดๆไปเลยนั่นเองนะครับโดยเทคนิคการทำ map ของ Expedition นะครับก็คือให้เพื่อนๆ stack item rarity item quantity ก็คือเพิ่มระดับ ไอเทมนะครับแล้วก็เพิ่มจำนวนการ drop ไอเทมนั่นเองแค่ สอง อันนี้เพื่อนๆก็เพียงพอแล้วสำหรับสำหรับแท็บเล็ตนะครับส่วน Waystone นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะหานะครับสามารถหาได้เหมือนกันก็คือ item rarity และ quantity นั่นเองนะครับแต่ถ้าคนไหนนะครับอยากจะเหมือนกับ boost ขึ้นไปอีกใช่ไหมครับเพื่อนๆอยากจะ boost ขึ้นไปอีกเพื่อนๆก็สามารถที่จะนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเพิ่มเหมือนกับเพิ่มเอฟเฟกของ Remnant เพิ่มจำนวน rare เพิ่ม strong box อะไรพวกนี้เพื่อนๆสามารถที่จะเพิ่มเข้าไปได้เลยนั่นเองนะครับสำหรับ Expedition นะครับแล้วก็วิธีการ up Atlas เพื่อนๆก็สามารถที่ดูเบื้องต้นได้ตรงนี้นั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวนะจะแปะไว้ข้างบนนะครับเพื่อนๆดูได้เลยนะครับอ่ะเรามาดูคอนเทนต์ที่ สอง กันดีกว่านะครับสำหรับคอนเทนต์ที่สองนะครับอันนี้ก็จะเรียกว่าคอนเทนต์ไหมอ่ะเป็นคอนเทนต์แล้วกันนะครับก็คือเป็น strong box นะครับแล้วก็เป็นหีบต่างๆ หรือว่า chest ต่างๆ ตามพื้นนั่นเองนะครับโดยเฉพาะนะครับหีบสีเหลือง strong box สีเหลืองแล้วก็ strong box สีส้มนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ปรับ drop มาเยอะมากๆนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะ drop divine หรือ drop ของดีๆ ได้ตั้งแต่ช่วงแคมเปญเลยนะครับ และพอเพื่อนๆไปถึง mapping หรือว่าช่วง end game นะครับ อัตราการ drop ก็เพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือขั้นต่ำเนี่ยเพิ่มอย่างต่ำเลย สาม เท่านั่นเองนะครับ หรือว่าเรียกง่ายสามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือเทคนิคเนี่ยไม่ใช่เทคนิคสิเขาเรียกว่าเหมือนเป็น mechanic ที่มันเพิ่มมาก็คือเมื่อก่อนเนี่ย เหมือนกับกล่องฟ้าเราไม่สนใจเลยอ่ะเราอาจจะเปิดกล่องเหลืองบ้าง แต่ตอนนี้กล่องฟ้ามันให้คุณสมบัติที่เทียบเคียงหรือมากกว่ากล่องเหลืองแล้วนั่นเองนะครับ และยังไม่พอกล่องเหลืองก็เพิ่ม drop เพิ่มขึ้นไปอีกเลยนั่นเองนะครับ อันนี้นัทยังไม่พูดถึง strong box เลยนะครับ ฉะนั้นณตอนนี้นะครับเพื่อนๆมองเห็น strong box นะครับ เพื่อนๆไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยโอเค กดเปิดเฉยๆแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ strong box เพื่อนๆแทบจะต้องกด exalt ไปใช่ไหมอ่ากดไป scroll of wisdom นะครับ แล้วก็ไปเพิ่ม exalt เพื่อให้มันเพิ่ม item rarity แล้วก็ item quantity นะครับ โดยเฉพาะ research strong box นั่นเองนะครับ ที่เพื่อนๆจำเป็นจะต้องหา เพราะว่า strong box เนี่ยมันมีหลายแบบใช่ไหม strong box บางอย่าง drop หมวก drop เสื้อ drop อาวุธ drop นู่น drop นี่ใช่ไหมแต่สิ่งที่เรามองหาก็คือเป็น researcher strong box นั่นเองนะครับ ก็คือเป็น strong box ที่ drop currency นะครับ อันนี้เป็นอะไรที่เราห้ามพลาดเลยนั่นเองนะครับ และเพื่อนๆสามารถที่จะอัพ Atlas ได้ตามข้างบนเลย เพื่อที่จะเพิ่มโอกาส drop นะครับ หรือว่ามี strong box บน map ของเพื่อนๆนั่นเองนะครับ ซึ่ง strong box หรือว่า chest เนี่ยมันรวมทุกอย่างเลย และเป็นเหตุผลว่าทำไมนัดถึงยกให้ Expedition นะครับเป็นอันดับหนึ่ง เพราะว่าเวลาเพื่อนๆลง Expedition ใน Pinnacle Board เวลาเพื่อนๆเอา Logbook เข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะมี Strong Box ต่างๆ แล้วก็มี Expedition Box ต่างๆ นั่นเองนะครับ ซึ่ง Expedition Box แล้วก็ Strong Box ในอ่า Logbook ใช่ไหมครับ ในเหมือนกับเกาะที่เพื่อนๆลงไปอ่ะใน Expedition อ่ะในกองสำรวจอ่ะเพื่อนๆก็จะได้อานิสงส์ของการ buff กล่องอีกด้วยนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แบบ สอง เท่า จึงไม่แปลกเลยว่า Expedition คือการฟาร์มอันดับหนึ่งณตอนนี้นั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูคอนเทนต์ที่สามนะครับสำหรับคอนเทนต์ที่สามเนี่ยเรียกได้ว่านัดจะเรียกเรียกยังไงดีคอนเทนต์ที่สามเนี่ยมันสามารถจะฟาร์มได้หมดเลยอ่ะนัดเอาอยู่ในเลเวลเดียวกันเลยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง Trial of Chaos สอง Breach นั่นเองนะครับ สาม ก็เป็น Trial of Sekhemas นั่นเองนะครับสำหรับ สาม คอนเทนต์นี้นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะลงได้เลยนะครับ แต่มันอาจจะไม่คุ้มเท่ากับ Expedition นะครับ แต่นัดขอบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับ Breach นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปรวมกับคอนเทนต์อันดับ หนึ่ง อันดับ สอง ได้เลยนั่นเองนะครับ หรือพูดง่ายๆเพื่อนๆสามารถที่จะฟาร์ม Expedition ฟาร์ม Strongbox รวมถึง Breach พร้อมกันเป็น three in one ได้เลย อันนี้คือ base ของ base ของ base เลยนั่นเองนะเพื่อนๆสามารถที่จะทำได้นะแต่อันนี้นัดไล่ตามแบบเหมือนกับแยกละกันนะ เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้น เพื่อนๆสามารถที่จะรวมคอนเทนต์เข้าไปไปอยู่ในหนึ่ง map ได้นะครับ ไม่ผิดแล้วก็ควรที่จะทำนั่นเองนะครับอ่ะสำหรับ Breach นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับ Breach มีการ เพิ่มนะครับ มีการเพิ่มอัตราการ drop ของ Currency ก็คือ Breach Splinter นั่นเองนะครับ และยังไม่พอนะครับ มอนต่างๆ มันมีอัตราการ drop เพิ่มขึ้น ถูกต้องไหมครับ พอมอน rare เนี่ยมีอัตราการ drop เพิ่มขึ้น เพื่อนๆที่ทำแท็บเล็ตไปแล้วใช่ไหมครับ เพื่อนๆที่ทำเหมือนกับ Breach Tablet เหมือนกับเพิ่มจำนวนมอน rare นะครับ อะไรต่างๆก็จะได้ผลพลอยได้จากตรงนี้ไปอีกด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังไม่พอเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไป Boss Breach นะครับ ก็คือ Pinnacle Boss สามารถที่จะไปฟาร์มของในนั้น แล้วก็เอาของไปขายได้อีกนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แบบ win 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 ทั้งหมดเลยนะครับอ่ะเรามาดู Trial of Chaos กับ Trial of Sekhemas กันดีกว่านะครับสำหรับ Trial of Chaos นะครับที่ได้ฟาร์มดีก็คือหลังจากที่เพื่อนๆผ่านชั้น สี่ ของ Trial of Chaos ไปแล้วเนี่ย เพื่อนๆสามารถที่จะได้มีโอกาสได้ Currency นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Exalt Chaos Orb หรือแม้แต่กระทั่ง Divine เลยนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยใน Patch Note มันบอกว่ามันจะ drop มาเป็นกองกองถูกต้องไหมมันจะ drop เป็นกองกองแต่สุดท้ายมันก็ drop ชิ้นเดียวนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันไม่รู้ว่าแบบเขาเรียกว่า texting ของของอะไรนะ ของ Patch Note เนี่ยมันหลอกเราหรือเปล่านั่นเองนะครับทำให้เรารู้สึกดีนะครับอ่ะต่อมานะครับเป็น Trial of Sekhemas นั่นเองนะครับสำหรับ Trial of Sekhemas นะครับก็เพิ่มอัตราการ drop นะครับไอเทมกล่องต่างๆ นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆ แต่สิ่งที่เพื่อนๆโฟกัสมากที่สุดก็น่าจะเป็นกล่องกล่อง drop จูนั่นเองนะครับที่นัดไปเจอมากล่อง drop จูเนี่ยเรียกได้ว่า drop เยอะ เยอะมากๆเรียกได้ว่าประมาณ สาม เท่าเลยนั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะไปลองได้นะครับสำหรับ Trial of Sekhemas นะครับในการ drop นั่นเองนะครับ ส่วนนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่คิดว่าเฮ้ยตัวเองลงไปเยอะแล้วยังไม่ drop เลยนะครับอ่านัดก็อยากให้เพื่อนลองไปลงคอนเทนต์ที่นัดแนะนำนะครับประมาณ สาม คอนเทนต์เนี่ยที่นัดบอกไปเนี่ยลองลงสักประมาณ ห้า ชั่วโมง แล้วถ้าไม่ drop ยังไงก็มาบอกนัดนะครับ แต่ถ้าไม่ drop จริงๆนะครับ ก็ตาม patch note หรือว่าตามที่ Developer เขาบอกนะครับ ต่อให้เพื่อนๆ Juice Map ยังไง Monster มี High Item Rarity ขนาดไหน มี Modify เยอะขนาดไหนนะครับ เพื่อนๆก็ แค่โชคร้ายเท่านั้นเองนะครับ แต่วันนี้นะครับนัดมีตัวช่วยนะครับสำหรับการที่จะช่วยเหลือเพื่อนๆนะครับในเรื่องโชคร้ายนะครับในการที่จะทำให้ร่างกายของเพื่อนๆนะครับรู้สึกสะอาดสดใสรู้สึกไม่เหนอะหนะในหน้าร้อนนะครับก็คือไข่กูมิ่งนั่นเองนะครับสำหรับไข่กูมิ่งเนี่ยเพื่อนๆน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นสปอนเซอร์ที่เขาเรียกว่าสปอนนัดมายาวนานแล้วนะครับก็สปอนตลอดนะครับยังไงก็ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นโปรโมชั่นดีๆนะครับวันที่ห้าวันที่หกนี้นะครับก็คือเพื่อนๆสามารถที่จะหลังเที่ยงคืนเพื่อนๆสามารถที่จะล็อกอินเข้าไปใน Shopee หรือ Lazada แล้วก็สามารถที่จะซื้อได้เลยนะครับในราคาเพียง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับสองวันเท่านั้นนะครับอันนี้เรียกได้ว่าเป็นโปรแรงรับหน้าร้อนนั่นเองนะครับส่วนไข่กูมิ่งนะครับก็จะมีอยู่สามสีเลยนั่นเองครับอันนี้นัดได้สีดำมานะครับแต่ถ้าอยากได้สีสวยๆน่ารักน่ารักนะครับนัดแนะนำให้หาสีครีมหรือสีฟ้านั่นเองนะครับเรียกได้ว่ามันสีที่น่ารักน่ารักมากเลยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะใช้โกนแขนโกนหนวดโกนเข่าโกนหรือว่าโกนจุดซ่อนเร้นของเพื่อนๆก็ได้นั่นเองนะครับและยังไม่พอนะครับเพื่อนๆทราบไหมครับว่าตอนนี้นะครับไข่กูมิ่งนะครับถ้าเพื่อนๆรอวันที่ห้านะครับตอนเที่ยงคืนเที่ยงวันแล้วก็สามทุ่มนะครับไข่กูมิ่งจะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับก็คือถ้าสมมติเพื่อนๆซื้อธรรมดาเพื่อนๆจะซื้อที่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทถูกต้องไหมครับเพื่อนๆก็จะได้กล่องแล้วก็จะมีเหมือนกับแถมใบมีดนะครับพลาสติกนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆรอตอนเที่ยงคืนเที่ยงวันแล้วก็สามทุ่มนะครับจะมีโปรใหม่อยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหก บาทนะครับเพื่อนๆจะได้เหมือนกับตัวรองแบบใหม่นะครับของทางไข่กูมิ่งก็คือจะเป็นตามภาพนี้นั่นเองนะครับจะเหมือนกับมีความแบบละเอียดอ่อนมากขึ้นนะครับสามารถเข้าถึงจุดซ่อนเร้นสามารถที่จะโกนในจุดที่เหมือนกับเป็นตอได้มากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับใครบางคนคิดว่าเฮ้ยเนี่ย หัวแค่นี้มันไม่พอเพื่อนๆต้องการที่จะหัวที่มันเล็กและก็ละเอียดกว่านี้นะครับและไม่บาดนะครับสำคัญคือไม่บาดเพื่อนๆสามารถที่จะรอได้ตอนเที่ยงคืนเที่ยงวันวันที่ห้านี้เท่านั้นนะครับสำหรับโปรโมชั่นหนึ่งห้าแปดหกแต่โปรโมชั่น หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกซื้อได้ตั้งแต่วันที่ห้าวันที่หกเลยนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นสปอนเซอร์ของนัดนะครับก็ขอฝากไข่กูมิ่งไว้ดูแลน้องชายของเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับอ่ะ อาจจะช่วยปัดเป่าเรื่องโชคร้ายไปได้แล้วแหละอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับสำหรับเรื่องต่อไปนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นคอนเทนต์ที่ ต้องต้องเลี่ยงเลยนะครับคอนเทนต์ที่ต้องเลี่ยงเลยนะครับ เรียกได้ว่า มันเป็นคอนเทนต์ที่เรามองมานานละแล้วก็ควรที่จะดีได้แล้วเพราะมันมีการปรับรอบนี้ก็เป็นรอบที่สองแล้วนะครับก็คือเป็นคอนเทนต์ Asmerian Wish นั่นเองนะครับสำหรับคอนเทนต์ Asmerian Wish เนี่ย นัดนัดนัดจะบอกยังไงดีคือเขาบอกว่าอันนี้ตาม patch note แล้วก็ตามที่โจนาธานได้สัมภาษณ์ไม่ว่าจะเป็นพอดแคสต์อะไรต่างๆนะครับ Azmerian Wisp นะครับมันควรที่จะเพิ่ม Item Rarity บน Monster นะครับมสามร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือคูณสามไม่ใช่แค่บวกสามร้อยนะเพื่อนๆมันคูณสามร้อยฉะนั้น <coughs> การคูณสามร้อยมันเป็นอะไรที่เยอะมากๆและเห็นผลมากๆก็คือเหมือนกับ loot drop ตอนนี้ก็คืออันที่เห็นได้ชัดก็คือจะเป็นกล่องถูกต้องไหมครับแต่ Azmerian Wisp หรือว่าคอนเทนต์วิญญาณเนี่ยไอ้ลูกกลมๆสีฟ้าสีม่วงสีเหลืองหรือแม้แต่กระทั่งสีแดงเนี่ยสีสีส้มๆเนี่ยที่มัน rare มากๆอ่ะ มันไม่ได้เพิ่ม drop เลยนะครับณตอนนี้ซึ่งนัดได้ไปลงมานะครับไม่ต่ำกว่าประมาณ ห้าหก ชั่วโมงสำหรับ Azmerian Wisp อย่างเดียวเลยนะ ได้ข้อสรุปว่าเป็นคอนเทนต์ที่ไม่ควรฟาร์มครับแต่เพื่อนๆถ้าจะมีถ้าจะเจอก็ทำก็ได้ <coughs> แต่มันไม่คุ้มมากนะครับแต่ แต่นะครับสิ่งที่คุ้มจริงๆของ Azmerian Wisp ก็คือเป็นวิญญาณส้มวิญญาณส้มตอนนี้รู้สึกว่าปรับเยอะมากนะครับ drop แบบ มัน drop เยอะเกินไป <laughs> คือ patch ที่แล้วอ่ะเข็มขัดมัน drop สิบสมมติอ่ะ Azmerian Wisp มันเพิ่ม mod ให้ monster นั้นอ่ะ drop ของสิบชิ้น <coughs> ถูกต้องไหมครับ patch นี้นะครับ drop ยี่สิบชิ้นไอ้เยอะมากคือสีส้มมันเยอะเกินไป มันก็เลยทำให้นัดรู้สึกว่า เอ้ยหรือว่ามันเป็นที่โค้ดหรือเปล่าว่าวิญญาณสีอื่น มันไม่ทำงาน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเพิ่ม drop สองชิ้น ถูกต้องไหมครับเพิ่ม drop สองชิ้นเนี่ยเออ make sense อยู่แต่มันควรที่จะบอกเออ drop สองชิ้นเนี่ยคือ rare rare item หรือเปล่าหรือ item สีขาวถูกต้องไหมครับ นั่นแหละสีอื่นคือมันไม่คุ้มเลยมันคุ้มอย่างเดียวคือสีสีส้มสีส้มก็คือเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็น fox ใช่ไหมเป็นจิ้งจอกกับเป็นกระต่ายป่าสองอันนี้คือ rare มากมากนะครับเพราะว่าพวก talisman ของกระต่ายเนี่ยสามารถขายได้หกร้อยเลยมั้งหนึ่งอันซึ่งถ้าเพื่อนๆโชคดีจริงๆนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะ drop ได้เป็นสิบอันจากการฆ่า rare ที่เหมือนกับโดนสิงครั้งเดียวเลยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่ารวยไปเลยนะครับแต่มันก็ประมาณสิบ map เจอครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยถ้าเพื่อนๆทำ map Wisp นะสิบ map เจอครั้งหนึ่งนะครับนัดก็เลยสงสัยว่าคอนเทนต์เนี้ยมันน่าจะยัง bug อยู่ตัวโค้ดตัวคูณมันน่าจะมีปัญหานะครับอันนี้ถ้าสมมุติเพื่อนๆฟาร์มแล้วรู้สึกดีขึ้นบอกนัดด้วยนะครับแต่อย่าลืมนะครับทางทีมงานได้บอกไว้นะครับว่า Azmerian Wisp เนี่ยยิ่งวิญญาณเนี่ยมันผ่าน monster เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอัดแบบ item rarity ก็จะเพิ่ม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 ขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆวิ่งผ่านประมาณสิบกอง เพื่อนๆการันตีของดีโคตรๆเลย แต่ตอนนี้เพื่อนๆผ่านเป็น สิบยี่สิบ กอง ผ่าน rare ไม่รู้กี่รอบ ของ drop เท่าเดิมนะครับ ไม่มีผลเลยนะครับ ถ้าจะมีก็น่าจะมีแค่ Wisp ที่เป็นกระต่ายป่ากับจิ้งจอกป่านั่นเอง ก็คือเป็น hare กับอ่า fox นั่นเองนะครับ สีส้มนะครับ แค่นี้ ซึ่ง มัน อาร์ เอ็น จี เกินไปในมุมมองของนัทนะครับ มันไม่สามารถที่จะ control ได้ แล้วก็อันนี้ยังเรายังไม่พูดถึงเกี่ยวกับการที่วิญญาณมันวิ่งเข้าไปช้าอีกนั่นเองนะครับ หลายๆคนก็บอกว่าอยากจะให้เหมือน POE หนึ่ง ไอ Torment นะครับ นัทก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น หรือว่าชนวิญญาณปุ๊บ แล้วก็สุ่ม rare มาเลยนะครับ แล้วก็ให้เราไปตี rare อะไรประมาณนี้น่าจะ work กว่านะครับ อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นคอนเทนต์ที่ไม่น่าฟาร์มนะครับ เหมือนกับโดนล่อซื้อนะครับสำหรับคอนเทนต์ Azmerian Wisp นั่นเองนะครับ อ่ะก็น่าจะมีแค่คอนเทนต์เดียวนะครับ ส่วนคอนเทนต์อื่นๆนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะแชร์ได้นะครับ เพราะว่า Rogue Exile ก็ไม่มีการปรับฉะนั้นมันก็ยังแย่เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ก็บอกไม่ได้นะ พวก Fracture กับ Nexus ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีอะไรดีนะครับ ก็น่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอีกเยอะเลยนะครับ ส่วน Pinnacle Boss เนี่ยนัดยังไม่ได้ลองตีนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะแชร์ประสบการณ์ได้ว่า Pinnacle Boss เนี่ยมัน drop ของง่ายขึ้นไหม แต่การเข้าถึงการเข้าถึง Pinnacle Boss เนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมีอัตราการ drop เหมือนกับเศษให้เข้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น Breach Boss ใช่ไหมครับ King of the Mist ใช่ไหมครับ รวมไปถึงอ่า Simulacrum นั่นเองนะครับ ส่วน Content Simulacrum นะครับ ถ้ามันฟาร์มได้ดีเพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับ Simulacrum นัดยังไม่ได้ลองฟาร์มนั่นเองครับ ฉะนั้นนัดไม่สามารถที่จะเหมือนกับบอกรายละเอียดตรงนี้ได้ แต่ส่วนพวกแบบไอต่างๆที่นัด confirm ว่าดีก็คือนัดได้ลองฟาร์มแล้วนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก่อนจากไปนะครับนัดก็ขอฝากสปอนเซอร์สุดท้ายของนัดนะครับสำหรับใครที่อยากจะเติมซื้อคลังเติมซื้อ cosmetic หรือว่าเติม supporter pack ต่างๆของทาง POE สองนะครับนัดก็ขอฝาก Elasticshop ไว้ด้วยนั่นเองนะเพื่อนๆสามารถที่จะเติมผ่าน Steam นะครับสามารถติดต่อทางแอดมินได้เลยไม่ว่าจะเป็นใน Line แอดหรือว่าใน Facebook นะครับถูกกว่าแน่นอนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เพื่อนๆจ่ายไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแน่นอนนะครับอันนี้นัด confirm การันตีเลยนะครับอ่ะยังไงเดี๋ยววันนี้นัดขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขอให้เพื่อนๆฟาร์มให้สนุกนะครับเล่นเกมให้สนุกส่วนใครที่อยากจะพักลีกนี้แล้วรอ สองจุดสาม หรือว่ารอ POE หนึ่งลีกใหม่ก็สามารถที่จะทำได้นะครับขอให้เพื่อนๆสนุกกับอะไรก็ตามที่เพื่อนๆเล่นนะครับถ้าเพื่อนๆเล่นแล้วไม่สนุกก็แค่พักแล้วก็ไปเล่นเกมอื่นแค่นั้นเองไม่ต้องซีเรียสครับยังไงวันนี้นัดขอตัวลาไปก่อนและอย่าลืมมาพบกับนัดในไลฟ์ด้วยนะครับถ้านัดไม่ได้ไลฟ์แปลว่านัดสอนนะครับอ่ะยังไงเดี๋ยวนัดขอฝากไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม